สวัสดีพี่น้อง ตักเถื่อเดียวโลดตักเอาอีกเลย
บ่พอบ่นี่
อืมเอาหน้ามันเนี่ยอืม
แกงเขียวหวาน ใส่มะเขืง
แกงพะแนง
แกงพะแนง
เออ ก็เราใส่มะเขืออันนี้เนาะไม่มีมะเขือบ่
มันบ่เป็นแกงเขียวหวาน
ป้านนี้ไปตัวข่อยว่าแกงเขียวหวาน
แกงพะแนงใส่มะแข้ง
แกงพะแนงใส่มะ
แกงแค่หวานใส่มะเขือ
อืมแกงพะแนงพี่น้องใส่มะแกงพะพะแนง
พะเนง
ใส่มะแห้ง
แกงพะแนงหมู
ทางนี้ก็สิเจียวไข่ โอ้ไฮโซเนี่ยได้มันนี่พี่น้อง
เจ้าเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
อ่าร้านชายก็ตักข้าว
เด้อมาเด้
ดีค่ะอยู่
อกับข้าว กับข้าว
เจดามอาจารย์
เอาจานมาเด้อ
อาจารย์นัก
นี่จานเขา
ข้าวน้ำมีแต่ปวดหัวพี่น้องเลยนักหัวตุสุตุสุ
นั่งแดงมันเว้นยังบ่เข้าอยู่
ฮะตั้งแต่มาจากคุจิโร่หนักมาเลย
ปวดหัวสองมือก็เป็นมาปวดปวด
หนักหัวมาเลย
นี่ป่า
หรือว่าจะไข้ไม่กี่เลย
ป่าเนี่ยเป็น
เจดามก็จนบ่ได้กินข้าวนำนอนอยู่เลย
เอาซีห่อขา เป็นไข่ก็ยอมเพ
ว่าสิพากันติดไข่เจ้า
ตั้งทางนี้ที่บ่สิน
เออคันผู้หนึ่งติดมันก็สิติดนำกันเลยเลย
มันบ่เกี่ยวดอกเฮ้ยข่อยนี่เด้ซะเอาขาตั้งกล้องมานี่แหละ
เนี่ย มีทั้งอาหารลาวแล้วก็อาหารไทยอาหารลาวคือคั่วแมงคาม
ลง โอ้ ใส่ซอสอีกบ่
เขาจะกินใส่ซอส ใส่ครึ่งหนึ่งไม่ใส่ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยใส่มืดก็ได้เขาว่า
อืมอันจะปวดหัวเบิดเลยสาย
ไปก็กินอยู่ดอกเขาลุงเลยซะ
อืม
เอาตั้งทำไมซอสมะเขือเทศ เทศ
อันนับไปทางหมดดิ ดึงไปอีกทีหิมผ้าขาวอย่าพา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงกินหน่อยเฮ็ดแล้วก็
โอเค
พิซซ่า พิซซ่า
พิซซ่าหน้าซอส
คือ เพิดคืออะไร
นี่เลยห้องอ้าวทำไมอ้าวมันอยู่ใส่
อาดามบอก
เอากิน
เดี๋ยวผู้น้อยไปสิกินก่อนผู้ใหญ่
สองสี่คือหกจานข้าวพอบ่
กินเนาะ บ่พอจังตั้งใหม่ห้องจักไผแน่เนาะ
นี่ลายได้เขานะ
เออนั่นน่ะ
โอ้ยไปอาบน้ำให้นาง
เปิดไว้รถแล้วข่าวนะมันยังเย็น
ลง
สบายดีพี่น้องมาเด้อ กินแกงข้าวแมงแล้วก็ ทอดไข่
วันนี้นะคะอันนี้ก็มาเจอ
เจียว
สวัสดีพี่น้องทุกคน
ขาวเฮาขาวงามมาลี
วันนี้นะคะหลานสาวหุง
เป็นยังบ่
แรกนะ
ข้าวกับมือ
อันแรกๆนะสีผิวก็งามเลยเขาตอนในอยู่ในนะ
หุงข้าวครั้งแรกที่ว่าได้กินนะพี่น้อง
ที่ว่าผ่านบ่
อาจจะแม่
มาเด้อมาเด้อ
อาจจะแม่
ใครจะกินมาเด้อ
ต้มหอยอยู่ว่าบ่
สบายดี
เฮ้ยเอาอันติบข่าวมาเลยปุ้ย
เขาไม่สนแล้วต้มหอยอ่ะ
น้องซาร่า
ขายไม่ออก
ข่าวอยู่ใช้
คนกินก็กิน คนนอนก็นอน
คนเป็นไข่ก็เป็นไข่
อาดามไม่สบาย
เป็นหวัดโมเมนต์เป็นไข่เป็นหวัดเอามา
มา
อุตส่าห์หนึ่งเขาไว้เลย
กูจักหนึ่งเข่าเข่าก็สติ๊กสามติ๊บ
นี่บวงมาเด้อนี่
ช้อนกลางค่ะ
นี่แหละกลางกลางกับบไดอึด
หอมเลย
ทีนี้มาอีกก็อีไปข่าววัง
เจ้าชินางใจ
พี่น้องจ้าลงมือแล้วเด้อจ้า
นี่ เจ้าชิเอาข่าวยัง
พระเจ้าหมักบ่ออนไลน์ปานนั้นดอก
เอา
โอ้ยไปกินเบิดเลย
โอ้ยคอนำเน้น
บ่หมดก็
หอยก็มีแต่สอนกลางเต็มอยู่
รสชาติหวานมัน
เอาส่วนกลางดีกว่าเลย
ๆน้ำลายแตกมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บนะจ๊ะ อยากกินลายเมื่อทอดไข่บังเอิญเห็นในตู้เลยทอด
อืมครับเลย
ไปเพื่อนเนาะ
ใส่หมักแห้งแล้วสิเป็นหยัง
บอกกินแค่
แตกปอกปอก
อร่อยหอมฝนบ่ตกสองมื้อแล้ว อากาศเริ่มสิร้อนแล้วนี่แดด
เป็นข่าวดีเนาะข่าวดีสำหรับผู้สิเกี่ยวข้าว
อืม
ผู้เกี่ยวบ่แม่นผู้สิเกี่ยวดอกเพราะว่าเกี่ยวหลายเจ้าแล้ว
นี่ก็จะว่าสิได้ไปเกี่ยวข้าวซอยหลานบ่จักข้าวมันอาจจะลงมันสุกแต่เฮิงตั้งแต่ฝนตกแรก
ไปไม่น่าจะเห็นจะให้บุอันตัวมันสุกนะ
สาวลอยนะบ่
ๆอืม
อืมสุกเลย
ปลายให้เตอบ่มันสุก
อืมเอาตาม
ต้องถามทางได้ที่ว่ามันสุก
ของเขาเจ้าดำก่อนเฮาเนาะ
ก็มีแต่สอนกลาง
เห็นเดินตัวมันสุกนะข้างทางอะ
ดำแต่เฮิงเลยกระชุกคือว่าแล้ว จนลง
ไปอันตลาดมื่อนั้นอีกก็เลย
สิบ่ได้อันอย่างน้ำเกี่ยวเขา
ได้ย่างอยู่แล้ว
หน้าเขามันเป็นหน้าทามหน้าลุ่มมันเด้
อืม
หน้าให้หนึ่ง
ป้าตะสูพูด
หน้าให้หนึ่งนะ
กูบ่ได้ว่าสุราบเลยได้
อ้าวข่าวกล้อง
ว้าย
เอา
เลยไหม
อย่าเฮ้ย
บริซ่อ
เห็นอยู่บกกล้องนั้นนะตีนนะมันยังเย่ไปใช่อยู่
ลืมเห็น สบายดีปะลุงลูกพี่พี่พี่สบายดีปะลุงเร็วๆ
อย่ายืนบัง
สบายดีปะลุง
ต้องย่างอ้อม ดึงมาพยังยกตีนซะอีก
บ่เห็น
สนใจหอดไข่ป่ะ
กิน
กิน
อืมกินแต่
แต่ไหม
อันนี้พิซซ่า
ทอดไข่แล้วลูกแล้ว
พิซซ่าคอยซื้อมา
บอกเพชรบอก
บ่ได้เผ็ด
พิซซ่า
บอบอบอต้องตากดอกเยี่ยอะนั่งลงลูกนั่งลง
ทอดไข่ใส่
บวงแล้วอีกบ่
ทอดไข่ใส่พิซซ่าเอาเด้อแม่
บวงมาพอได้
กินแต่แม่
นางนี่นี่นี่
บอเนี่ยเอาแบ่งให้น้อยหนึงมันหอนนะครับ
โอ้ยหนักแข็งกิน
เบิร์ไปส่งข่าวก่อนโอ้ลูกชายจอมแสบจะได้กินข้าวเจ้าเลยกินแล้วก็ไปแปรงฟันแล้วก็นอน
กินทอดพิซซ่าซัน
วันนี้นะคะจะบอกว่าแม่ครัวเราอันไม่สบาย ก็เลยไม่เห็นกินข้าวด้วยกัน
เอา เวลาไอต้องหันออกให้บ่หันออกเนาะ
ห่างกันลูก
ไอ้การแล้วอาวัดมาปล่อยแล้วมึงอะแม่นบ่
แม่ครัวรักเฮากับ <laughs> ป่วยพี่น้องเอ้ย
กินยาเข้าไปแล้ว
สงสัยจะได้เฮ็ดกินเอง
บ่ได้ฮ้อน
ยังเหรอ
บอกลุงนะ
มาฮอด
ลุงมาอื่นทอดไข่ไม่คอยเลยเด้อ บอก นี่บอกลุงนี่ มาถามกินน้ำผอมไม่ได้ได้
พอทอดไข่บ่เป็น
เพราะว่าพ่อไม่เคยทำกับข้าว
บอกขอเทศดิ
มีอันนั้นคนอื่นมีบ่ได้
เนาะฮัม
โอ้ย
พอ
ใช่แหละในเอื้อยก็ได้
มีเอื้อยกับมีอ้าย
อืมจะได้กินอยู่ไม่ได้ไม่เห็นดิ
เพชรยุพะแนงนะ
อืมเอามาละบ่เผ็ดอยากกินน้ำเพื่อนนั่นเอง
กินอะไรเนี่ย
มันก็กินยากแล้วกินกับข้าวเจ้า
อยากกินข้าว
ข้าวผัดพึ่งโป่งออกมาใหม่ๆเจ้าโอ้ยข้าวก็ได้
แบบเนาะ
ข้าวสวยร้อน
แกะแม่หนึ่งกินกับข้าวเหนียว
อืม
จะบอกไว้เลยว่าหุงข้าวอันได้กินครั้งแรกเลย
แซ่บปะนี่ หืมงั้นมานั่งเพ
ครั้งก่อนนะเหรอโอ้โหอด
อืม
ๆเป็นยังไงมอสอาหารไทยถึกปากสิบ่
ไม่เท่าไหร่
มีมัน
ยังนะ
เอาเลย
หมูนะลูก
บ่วงตักลูกนะเอาบ่วงนี่นี่บ่วง
จับเอาเลย
นี่บ่วง
จามมาโหลดหนึ่งจามกระเป๋าโหลด
ไข่ปลาแซลมอนนี่แซ่บแบบเดียวเลยเห็นยก
จามมาโหลดลูกจามเอา
อืมกินโลดกินโลด
ไข่ปลาคาเวียร์
ไข่ยังจ้ะ
นี่นี่นี่ตักเอานี่กินยังสูโอ้ลืมไปลูกกูถนัดซ้าย เออ ตักเบิดหาแล้ว อืม อร่อยไหมเดี๋ยวสิมาห่อไข่ใส่จานมือหนึ่งบ่
อืมอาเทนที่มาเลย
นี่อ๋อ
อร่อยไหม
แล้วก็วางลงจานลูกวางลงจานจานนี้
อันนี้ทอดไข่ใส่ซอสมะเขือเทศลอยจังหู้อืม
โพดโพซอสกระเต็มตู้อยู่ซัวทงบักใหญ่โพดโพ มันจะกินขามปีขามมัน
ผมบ่ค่อยได้กิน เป็นปีแล้ว
ศตวรรษเลย
บ่ค่อยได้กิน
มึงรู้เอามาหากินลงดูนี่
จะบอกเลยว่ามะเขือพวงนั้นหนูชอบมากเลยนะ
อ่าเอาเลย
โอ้ยน้ำแห้งแล้ว
กระตากกินค่ะแล้วจงหมูให้กู
อืมเอาเลย
กินหมดทุกอย่างที่
กูนั่น
ที่ขวางหน้า
กูหิวข่าวจนว่าสั่นโถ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 สั่นรีรอว้ายเจ้ามาตัวผู้สาวๆกูใส่เบิร์ดเจ้าเอ้ยบริยัง อ้าแต่ลูกข่อยแซ่บพะแนงบอตักพะแนงมาให้ลูกแน่นี่ก็ได้
ตากินโลดมันบ่ได้เผ็ดเด้
ตักโลดตักเอาโลดเอา
ตักเอาหน้ามันนะลูก
ตักเอาโลดใหญ่เลย
ตอนหมูอันนี้
คะแนนจะถือตอนพริก
ตอนหมูอันนี้
ใหญ่เลยตักเลย
นะ
พอพอไปสิเพชรกินเพชรบ่ได้ได้ด้วยนี่
คือบอกกินในไข่ปลาเนี่ยเห็นอยู่
มันไม่ไก่ปลา
แม่ยังบ่แม่นไก่ปลา
ยังจ้ะ
อีหยังสัน
อ๋อ ไก่ยัง
โอ้ย
ฮะ
มาแข้งลูก
ไข่ปลาเหรอว่าไข่ปลานี่เออ
รู้จักมะแข้งไหมมะแข้ง
ไม่เคยกิน
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักมะแข้ง
แก้วน้ำให้สกูตัวนี้นะบ๊อบ
ของค่อยอะไร
หือ
คือเจอแต่ตัวผู้
ไม่ยกหัวเลย
หอมแก้มอายได้บ่
เทียบเป็นน้ำนะ
ทอดเอาเลยทอดพริก
ชอบพี่
ซอสมะเขือเทศ
มันบ่แม่นทอดพริกเลย
รู้จักบอก มันเหมือนซอสพริก
ซอสมะเขือเคือ
เจอกับอัน
ซอสมักเล่น
เจอกับอัน
ซอสมะเขือ
ทอด
จอมว่าวเป็นไม่ได้สอ
รู้จักมักเล่นยก
สอดมักเล่นเลยสอดผิด
อืมซอสมะเขือ
มาเคียเคียนั่นรู้จักมาเคียเคียยก
อ๋อ
มะเขือเทศนั่น
โอ๊ย
สั่ง
ไปเตะหมอเขาซาตัวนี้บาดนี้
เยอะแซ่บ
อืมรู้จักยก
อืม
มักเล่นนะได้ลูก
เขือเทศรู้จักยก นะโมตาซานเด็กมะเขือเทศ
ถ้านางกินข้าวนะก็จะสั่ง
กินลำบากเลยมาตาเลยครับ
กินอยู่นี่น้ำเลยน้ำน้ำพออีกที่อยู่นี่อันนี้พวกมันยังบ่ทันเย็นนี่
อร่อยหมดข้าวไปหนึ่งจานแล้ว
รถมันนำทางนำรถก็ได้
กินอย่างก็เลย
อ้าว
ทางไปใส่บ้ามึงลูก
สิ้นจนผมลง
ปุ๊บแล้วกันเนี่ยนี่ปุ๊บแล้วกันเท่านั้นน่ะ
ตอนแรกว่าสิถ่ากินแกงพะแนงทะเลแต่ทน
ปุ๊บก่อน ปุ๊บก่อน
ไม่ได้
บ่ไหวหิวแฮง
ยาแล้ว
อย่าแล้ว
ไม่เคยกินเลย
เอาอีกบะมอดข้าว
เอาเข้าไปบนหนังสือ
ตักเองเลย
อืม
เขาจะไปกินข้าวเหนียว
เอากินข้าวเหนียวลูก
อืมซักเอาลูกซักเอาอ๋ออ๋ออืม
ตีข้าวเหนียวลง
อ๋อ
หึ
นี่
ยาเลย
คือโบได้เลย
เอาผมจะไปกันไปสองอัน
มึงพอสิซักหามามา
ด้วย
โอ้โอ้ไม่ได้สอเขาได้กับ
หรือว่าย่านมันแข็ง
ทุกสถานการณ์
พอดีครับข้าวข้างนอก
หนูใส่น้ำเต็มเลยใส่ข้าว
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขูสุคนที่เข้ามาเบิงพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่าสบายดี
ข้าววันนี้นะมัน
กินได้ไหมตอนหมูนะ.